ครับ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดสรุปผลบั้งไฟบ้านหนองผือนะครับ 19 มิถุนายน 2568 นะครับ รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ครับ บั้งที่ 1 เสมียนศิลป์นะครับ ราคาเบบี้นะครับ เพียง 20 ได้ 380 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 2 เจริญพรนะครับ ช่างบ่ตีได้ 200 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 3 พงษ์เจริญนะครับ 20 55 ได้ 420 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 4 เทพปาก 99 นะครับ 20 55 ได้ 440 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 5 สตาร์บอยนะครับ 10 50 ได้ 230 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 6 นะครับ ท้าวผาแดง 35 65 ได้ 320 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 7 นะครับ กุ้งเจริญทรัพย์ 20 60 ได้ 380 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 8 ส.ไพศาลนะครับ 30 60 ได้ 405 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 9 สมคิดการเบาะนะครับ 35 65 ได้ 415 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 10 ทิวกรนะครับ มาบักจอนนะครับ 40 70 ได้ 365 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 11 นะครับ กะทิทองคำนะครับ บวก 5 ส. นะครับ 25 50 ได้ 393 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ หมุนแต่ต้องนะครับ บั้งที่ 12 นะครับ เพชรลำฟ้านะครับ 60 10 วินะครับ ได้ 395 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 13 จ.เจริญสุขนะครับ 50 เพียงนะครับ ได้ 330 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 ซุปเปอร์เฮง 88 นะครับ 40 85 ได้ 445 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 15 สุชาติการช่างนะครับ 50 95 ได้ 350 คะแนนจ้าวเกิบนะครับ บั้งที่ 16 เสี่ยอามสั่งลุยนะครับ 30 60 ได้ 390 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 17 นะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ ช่างไม่ตีนะครับ ได้ 395 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ หลานปู่ยมนะครับ ช่างบ่ตีนะครับ ได้ 390 คะแนนจ้าวนะครับ ส่วนมากก็เชียร์กันอยู่ 5 เพียงนี่แหละนะครับผม มาบั้งที่ 19 นะครับ แอดเทวดาช่างไม่ตีนะครับ ส่วนมากก็เชียร์กันอยู่ 80 20 นะครับ ได้ 400 พอดีจ้าวนะครับ บั้งที่ 20 ไพสีทองนะครับ 50 90 โอ้โห ราคาสูงเหลือเกินนะครับ ได้ 255 คะแนนไม่ผ่านนะครับ ลำดับรุนแรงนะครับ รุนแรงเลยนะครับ แพ้นะครับ บั้งที่ 21 ลูกชายผู้น้อยนะครับ ช่างบ่ตีได้ 400 พอดีนะครับ กะจ้าวคือกันนะครับ ส่วนมากกะ 50 เพียง 50 10 วินู่นละนะครับผม จ้าวนะครับ บั้งที่ 22 อ.เฉลิมพลนะครับ 30 80 ได้ 70 คะแนนไม่ผ่านนะครับ แพ้เลยนะครับ แพ้น็อกนะครับ บั้งที่ 23 ฮอนฮุกตาโต้นะครับ ราชาลำโตนะครับ 30 80 ได้ 395 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 24 ดิวเทวดานะครับ 75 15 วิ ได้ 25 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 25 ไส้ทองนะครับ ช่างบอตีได้ 328 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 26 นายกสั่งลุยบวกนะครับ ธนพัฒน์นะครับ 20 50 ได้ 405 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 27 นะครับ ส.แทรกเตอร์นะครับ 20 60 ได้ 40 คะแนนไม่ผ่านนะครับ โอ้ ได้หน่อยก็ อ.เฉลิมพลอีกนะครับ บั้งที่ 28 โกแก่นะครับ 50 85 ที่รี่ได้นะครับ หัวไฟเปิดหน่อยนะครับผม ลงกะบ่ค่อยงามปานใด ได้ 345 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ แพ้ 5 วินะครับ บั้งสุดท้ายนะครับ บั้งที่ 29 นครเสาเล้านะครับ 35 80 ได้ 360 คะแนนจ้าวนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ